ครับสำหรับคนที่ใช้งาน iPad mini 6 นะครับ นอกเหนือจากเคส ปกติทั่วไปที่เราใช้งานไม่ว่าเพื่อนๆจะใช้เคสแบบฝาพับแบบใสหรือว่าเคสกันกระแทกอื่นๆนะครับ นอกเหนือจากนั้นเราอาจจะต้องการในส่วนของกระเป๋ากันกระแทกหรือว่ากระเป๋าสำหรับ การเก็บตัว iPad mini 6 นะครับ ด้านในก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นุ่มนะครับ สัมผัสดีนะครับ นะเพื่อนๆดูด้านในนะครับ เป็นลักษณะ ขนเล็กๆแบบนี้นะครับคล้ายกำมะหยี่นะครับ มีซิปตัวเดียวนะครับ ไม่มีกระเป๋านอกนะครับ กันกระแทกได้ดีนะครับ ตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับ100 กว่าบาท เวลาเราจะใส่ก็ง่ายนะครับ แนะนำว่าให้ใส่เฉพาะตัวเครื่องนะครับ ไม่ควรใส่ ตัว อะแดปเตอร์นะครับ ตัวสายชาร์จพอได้อยู่ แต่ว่าไม่แนะนำให้ใส่อะแดปเตอร์เพราะว่า อาจจะทำให้ โนนขึ้นมาดูไม่สวยงามนะครับ จริงๆก็ใส่ได้แต่ว่าก็ไม่แนะนำนะครับ เพราะเวลาพกพาไปไหนตัว iPad mini 6 ก็อยู่ได้ นานอยู่นะครับหากใช้งานทั่วไปนะครับ ตัวนี้หาซื้อได้ตามช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ เวลาวางจะวางหน้ากากตั้งแบบไหนก็ได้นะครับ หรือว่า แนวนอน จะคว่ำหรือว่าจะหงายก็ได้นะครับ เนื่องจาก มีตัวกันกระแทก แต่ปกติหลายคนก็จะวางให้ตัวเครื่องหงายขึ้นก็ได้นะครับ จะดีกว่านะครับ ซิปก็แน่นนะครับตัวนี้ ราคา100 บาทไม่แพงนะครับ เพื่อนๆสามารถค้นหาได้แล้วก็เลือกสีอื่นก็ได้นะครับ สำหรับคนที่ใช้งาน iPad mini 6 นะครับ ก็ลองดูเป็นตัวอย่างตัวนี้อาจจะเก่านิดนึงเนื่องจาก เราใช้งานมานานนะครับ ก็ไม่ได้ทำความสะอาดแต่ว่า เห็นใช้งานได้ดีก็เลย มาแนะนำให้เพื่อนๆลองดูเผื่อว่าใครสนใจหาตัว soft case ตัวนี้อยู่นะครับ